สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นแบบไรไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่บริเวณของประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ต่อไปเป็นภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวลีค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตรวจพบเมฆมากค่ะ ภาพเรดาร์สุราษฎร์ค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ ไม่มีกลุ่มฝนค่ะ ภาพเรดาร์สทิงพระค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงกระจายตัวอยู่ในบริเวณของทะเลอันดามันค่ะ และบนในบริเวณของจังหวัดตรังค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะ วัดได้ที่ สามสิบหกจุดศูนย์ องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ วัดได้ที่ ยี่สิบสองจุดสาม องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ว่าตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าและว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ โดยปริมาณฝนสูงสุดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้ค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเจอกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางค่ะ พัดปกคลุมบริเวณของทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ส่งผลให้มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ไปดูรายจังหวัดกันค่ะ เพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะคะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรค่ะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เซลเซียสค่ะ ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงค่ะ และขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ต่อไปเป็นคลื่นลมค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะเจอกับคลื่นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ที่มีความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางฝั่งทะเลไปนะคะ จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอพี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาพอากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เช่นกันค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน